สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลทั่วโลก สวัสดี FC สปป.ลาว สบายดี แล้วก็สำหรับสมาชิกใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับนะ เข้ามากด Subscribe นะคะ กดไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอแจน JP16 Tarot Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับนะคะสมาชิกเก่าเลยที่อยู่ตั้งแต่หมอแจนเปิดช่องมาเนาะดีใจมากๆเลย ตอนนี้ที่เราเดินทางมาถึง 34,000 Subscriber แล้วนะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆจริงๆ ต้องขอบคุณสำหรับคนที่นะคะเข้ามาดูชมคลิปแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ต้องขอบคุณสำหรับคนที่นะคะเข้ามาดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะคะ เป็นแบบพูดคุย 30 นาที 599 บาท หรือท่านใดที่นะคะเข้ามาจัดเลขมงคลนะคะรายละเอียดนะคะการใช้บริการของช่องของหมอแจนนะคะ ตรงปักหมุดคอมเมนต์นะคะ หรือใต้ description นะคะ2ที่เนี่ยนะจะมีรายละเอียดที่ตรงกันนะคะ จะดูดวงส่วนตัวหรือจะจัดเลขมงคลก็คือขอคนที่พร้อมโอนถึงจะติดต่อเข้ามานะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราเข้าประเด็นกันเลยนะคะคอนเทนต์ของเราวันนี้นะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะ เดือนเมษายนนี้นะ เดือนเมษายนนี้นะคะ นับจากวันที่คุณนะคะ ฟังพลังงานเนาะเป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วๆไป เรามาเลือก energy กันเลยนะคะ ใบแรกนะ The Fool 1 นะคะ 2 The World นะคะ พลังงานที่ 3 นะคะ The Hierophant นะคะ1 2 หรือ 3 นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่านะคะท่านใดที่ยังเลือกไม่ได้ก็นะคะ กดพอสหรือกดหยุดหน้าวิดีโอของคุณไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการพยากรณ์กันเลยนะคะ เอาละค่ะผู้ที่เลือกนะคะThe Fool นะคะ พลังงาน The Fool นะคะ อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ The Fool นะคะ เรามาดูกันก่อนว่านะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามาดูก่อนนะคะ ตอนนี้เนาะเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เป็นแบบไหนนะ เจออะไรบ้างสถานการณ์นะคะ8ถ้วย8ถ้วยนะคะ แล้วก็King of Pentacles นะคะ ไพ่7เหรียญนะ The Devil นะคะ Two of Pentacles แสดงว่านะคะในอดีตที่ผ่านมาเรื่องราวที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะนานแค่ไหนนะคะในอดีตนะ คุณเดินจากมาหรือเขาเดินจากไปสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นั้นหยุดนิ่งมีพลังงาน energy ของคนที่เป็นธาตุดินนะคะมีความรู้สึกยังเรายังมีความรู้สึกถึงเขาอยู่นะคะ นะ เหมือน คนที่คบหากันแบบว่า อาจจะไปไปมามาหายหายเดี๋ยวก็คุยเดี๋ยวก็ไม่คุยนะคะ มันเหมือนว่า มันไม่พัฒนาความสัมพันธ์ความสัมพันธ์มันช้า บางคนนะคะอาจจะมีอะไรที่พิเศษหรือลึกซึ้งต่อกันไปแล้วก็ได้หรือบางคนอาจจะไม่มีบางกรณีอาจจะยังไม่มีนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันช้ามันไม่พัฒนาไปเลยอะนะคะเป็น energy ของ ไม่ได้แบบว่า บางคนบางกรณีอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์เงินทองร่างกายเข้ามานะคะเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะ สองเหรียญนะคะปัจจุบันนี้ก็คือ สถานการณ์ ตอนนี้คุณอาจจะมีความ นึกถึงเขา คิดถึงเขาเวลาที่ดูไพ่ทุกครั้งก็จะคิดถึงคนคนนี้นะคะอยู่ในความรู้สึกของคุณความรู้สึกนึกคิดของคุณเอ๊ะ มันมีอะไรที่ คิดวนไปเวียนมาบางคนก็คืออาจจะไม่ได้ทะเลาะกันอะไรแบบนี้อาจจะเดินออกมาจากกันเลยคุณตัดสินใจเดินออกมาหรือว่าเขาเดินจากไปมันเป็นการเงียบหายไปเงียบหายไป เงียบหายเข้ากีบเมฆไปเลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้เรามาดูว่าตอนนี้นะคะตอนนี้คุณเป็นอย่างไร นะคุณเป็นอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ความรู้สึกของคุณเมื่อก่อนนะเราเช็คความรู้สึกของคุณก่อนเพื่ออะไรคะหมอทำไมต้องเช็คความรู้สึกหนูอยากรู้เกี่ยวกับ ตัวเขาไปเลยอะนะคะ คือทีนี้เราอะไม่สามารถรู้ได้หรอกว่าหมอนะคะหรือว่าหมอแจนเนี่ยนะทำนายไปเนี่ยมันถูกไหมมันตรงไหมถ้าเราเช็คพลังงานของคุณเนี่ย ความรู้สึกของคุณนะคะมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเนี่ย หมอคนเนี้ย นะคะที่คุณต้องการจะดูดวงด้วยส่วนตัวเป็นแบบเสียค่าครูเนี่ยมีความแม่นยำแค่ไหนนะคะเราก็เลยเช็คพลังงานแบบนี้ให้คุณเพื่อเป็นการยืนยันว่าเวลาที่เราดูพลังงานของเขาเนี่ยมันคือจะตรงไหมประมาณนี้นะที่รักโอเคนะคะ นะไพ่ของคุณได้ The High Priestess นะคะ10ถ้วย The Death นะแล้วก็10ไม้เท้าอัศวินถือไม้ ตอนนี้มันมีความรู้สึกนะคะวิตกกังวล นึกถึงเรื่องราวที่จบไปนึกถึงความสุขนึกถึงบางคนนะคะคิดถึงความสุขแล้วก็คิดถึงความทุกข์ความหนักเหนื่อยและบางคนก็ยังไม่ได้รับคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยากจะให้เขาคนนั้นเนี่ยกลับมาเพื่อพูดคุยหรือเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างแต่จริงๆอะนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันหายไปจากเราหรือที่มันจบไปแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่หรือความรู้สึกที่เราหนักเหนื่อยหรืออะไรหรือเราได้คำตอบไม่ชัดเจนอะบางครั้งทั้งที่รู้นะว่ามันจริงๆมันจบแล้ว การเงียบหายจากใครสักคนหนึ่งไปนะมันเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะคะที่ชัดเจนแล้วนะ นะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูว่าเขาล่ะเป็นอย่างไรตอนนี้ ห้าไม้เท้านะ เดี๋ยวหมอขอขยับกล้องแป๊บหนึ่ง ห้าไม้เท้านะคะเขารู้สึกนะคะว่ามีความวุ่นวายนะคะอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานเขาชีวิตเขาเป็นอย่างไร เจ็ดไม้เท้ามันความพยายามครั้งนี้มันเหมือนไปไม่ได้อะนะคะความพยายามหรือบางคนก็อาจจะบล็อกความรู้สึกกันไปแล้วบล็อกจากโซเชียลทางโซเชียลก็ได้ เหมือนหาทางออกไม่เจอในความรักความสัมพันธ์ นะคะความสัมพันธ์นี้บางคนอาจจะคบหาดูใจกันคุยกันโดยที่คนอื่นไม่รู้เป็นความรักที่เหมือนไม่มีทางออกในความสัมพันธ์ที่จะเดินต่อไปข้างหน้ามันไม่สามารถพัฒนาไปได้ ใจเขารู้สึกเหมือนว่า มันติดกับเหมือนกันเนาะติดกับกับความรู้สึกที่ยังมีต่อคุณอยู่นะ King of Swords นะ แต่จริงๆนะคะเขาหรือเธอคนนี้นะคะถามว่า มันเหมือนเขาดูแบบเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้อาจจะมีคนเข้ามาหาเขาเยอะแยะมากมายและทีนี้มันเหมือนว่าบางครั้งอะไรที่มันเหมือนดู วุ่นวายในความรู้สึกที่เขา จะบอกว่าเหมือนแบบความรู้สึกที่มันเหมือนแบบ อึดอัดนะแปดดาบเจ็ดไม้เท้าอ่ะมันพยายามอ่ะแล้วมันเหมือนดูวุ่นวายอ่ะกับในความพยายามครั้งนี้ก็ได้นะคะที่เขารู้สึกนะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินอะไรของเขาก็ได้เนาะมองไม่เห็นมองหาทางออกไม่เห็นแต่จริงๆถามว่าคนนี้ดูเหมือนว่าเป็นคนนิ่งๆก็จริงแต่จริงๆดูแบบ เป็นคนที่แบบเหมือนคุยกับใครได้หลายคนใครเข้ามาเขาสามารถคุยได้เขาเปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ แต่ในความรู้สึกที่นึกถึงคุณดูมันเหมือนมีปัญหาวุ่นวายวุ่นวายใจวุ่นวายเกี่ยวกับการงานก็ได้เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้หรือครอบครัวของใครคนใดคนหนึ่งมีอิทธิพลก็ได้นะคะที่มันเหมือนแบบวุ่นวายแต่ถ้ายังไม่ได้รู้จักลึก ถึงครอบครัวหรืออะไรหรืองานหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็คือมันมีความวุ่นวายใจมีความหนักใจมันเหมือนว่ามันพยายามแล้วอ่ะแต่มันเหมือนหาทางออกไม่เจอก็เลยต้องเงียบไปอะไรประมาณนี้มากกว่านะ เอาล่ะทีนี้เรามาถามว่า ความรู้สึก นะความรู้สึกของเขานะเป็นอย่างไรนะ ความรู้สึกของเขา ตอนนี้นะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ สองดาบนะ 6ถ้วย อันนี้คืออยากติดต่อมาหา อาจจะเป็นพลังงานคนที่เคยรู้จักเก่าสามารถเป็นทั้งแฟนเก่าได้ เพื่อนเก่า เพื่อนสมัยเรียน สมัยประถม สมัยมัธยมมหาลัย มีวัยที่แตกต่างก็ได้นะ ตอนนี้มันเหมือนถามว่าเขารู้สึกอย่างไร เขารอคอย ไม่รู้รอคอยอะไรนะ อาจจะรอคอยเวลา อาจจะรอคอยเรื่องบางสิ่งบางอย่าง หรืออาจจะคอยเคลียร์เรื่องงานหรืออะไรก็ได้นะคะมีความไม่พึงพอใจในการที่รอคอยก็ได้ บางทีเขาอาจจะรอคอยให้คุณติดต่อก็ได้ มันมีหลายสถานการณ์เนาะ เป็นความไม่พึงพอใจรอคอยที่จะได้คุย รอคอยที่จะติดต่อมาอะไรประมาณนี้นะ มีราศีอะไรบ้าง ธาตุอะไรบ้างนะ ราศีมังกรกับราศีพิจิกนะคะ สองราศีนี้นะ สองพลังงาน energy นี้นะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะเดือนเมษายนนี้นะคะ พลังงานไพ่ The Fool ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์พูดคุย แล้วก็ขอบคุณนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคล เลขมงคลนะคะ มันจะมีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4นะคะ อ่านรายละเอียดให้เข้าใจนะ การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพนะคะ เน้นด้านการงานการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ข้อ1นะคะ ข้อ2ถ้าเกิดว่าคนไหนที่อยากจะให้แฟนเก่าติดต่อกลับมาคนรักติดทักกลับมาอะไรอย่างเงี้ยคนรักเก่าที่หายไปนานหรือเพื่อนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถจัดเลขมงคลเสริมดวงได้ราคาจะมีบอกนะคะ ราคาจะมีบอกท่านใดที่อยากจะหาแฟนต่างชาติที่ดีๆมาแบบอุปถัมภ์ค้ำชูเราเจอสายเปย์อะไรเงี้ยก็จัดเลขมงคลเสริมดวงบางคนที่ไม่เคยเจอความรักที่ดีที่สมหวังเลยเนี่ยนะคะรบกวนให้เอาเป็นข้อ1ดีกว่าเนาะข้อ1มันจะช่วยเสริมทุกอย่างนะคะเนาะในชีวิตเรานะคะเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธานะคะพร้อมโอนแล้วก็ก้าวเดินมาเดี๋ยวหมอแจนจะทำให้นะจะได้สมหวังในความรักกันนะคะเพื่อนๆโอเคพลังงาน The Fool จบไปนะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกนะคะพลังงานกองที่2นะคะพลังงานของ The World นะคะเราจะมาดูกันว่าพลังงานของ The World นะคะในคอนเทนต์ที่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะเดือนเมษายนนี้เราระบุเป็นเดือนเลยนะคะ ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งเดือนเมษายนนี้เรามาดูก่อนว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในอดีตของคุณ5เหรียญนะคะ ทำไมคะมีความรู้สึกว่าต้องเป็น5เหรียญเลยนะคะ Love นะคะ The Lover นะคะ Page of Swords นะคะเด็กถือดาบ The Magician นะคะ The Emperor นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะมีคนที่มีเสน่ห์เป็นความรักที่เป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกนะคะมีความหวาดระแวงในความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะหรือคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะหรือเขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตนเองก็ได้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็นความรักที่มันเป็นแบบว่ามามาหายหายติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้างสามารถนะคะคุยผ่านแอปพลิเคชันหาคู่เนื้อคู่แชท dating ออนไลน์ได้นะคะ นะคะแบบว่า เข้าโปรแกรมแชทหาคู่ก็ได้ติดต่อมาทางออนไลน์มาทางโซเชียลอะไปทางโซเชียลแล้วกันเนาะนะอาจจะมีการพูดคุยมีความหวาดระแวงเป็นความสัมพันธ์ที่แรกๆเริ่มเราไม่มั่นใจ ตัวเราเองนะไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรอกนะว่าเขาคนนี้จะเอาอย่างไรเขาก็อาจจะใจตัวเองนะอยากจะคุยก็คุยไม่อยากจะคุยก็ไม่คุยมีปัญหาเล็กๆมีปากเสียงด้วยกันด้วยนะคะอาจจะไม่ยอมกันด้วยในเวลาที่คุยกันนะคะใครบางคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูตอนนี้เป็นอย่างไรนะตัวคุณ นะคะ6ดาบนะ Queen of Pentacles Six of Wands 6เหรียญ7ดาบ ตอนนี้ตัวตนของคุณความรู้สึกของคุณหรือใจคุณนะใครบางคนที่อยู่ห่างไกลกับเรานะคะเรามีความรู้สึกอย่างถือความรู้สึกครั้งนี้ไว้ เขาหรือเราก็ได้อาจจะดูคอยดูคอยส่องสถานการณ์หรืออะไรก็ได้มีการรอคอยนะคนที่อาจจะอยู่ห่างไกลแบบต่างจังหวัด ต่างประเทศนะคะบางคนยังไม่ได้ติดต่อพูดคุยนะคะบางคนในอดีต มีการช่วยเหลือกันนะคะความรู้สึกคุณว่าให้ความรู้สึกไปหรือนั่งรอคอย เราให้เขาไปมากกว่าที่เขาให้มาความรู้สึกที่เราได้รับกลับคืนมาแล้วก็มีความหวาดระแวงด้วยว่าที่เขาเงียบหายไปหรืออะไรเขาอาจจะทำอะไรลับหลังเราไหมนะคะ <coughs> เอาล่ะทีนี้เรามาดูว่า ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ ในความสัมพันธ์กับเรานะ The Tower นะ ความสัมพันธ์มันเหมือนพังทลายไปมันเหมือนการรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคุณไพ่นะคะความรู้สึกของคุณกับของเขานะคะอาจจะสลับกันได้นะมีการตัดสินใจเด็ดขาดการจบความสัมพันธ์ไปแล้วคุณนะคะตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะไพ่อาจจะสลับกันได้นะมีการจับได้ว่าคนทำ มีใครบางคนทำอะไรลับหลังกันในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์อันนี้พังทลายไป เป็นการตัดสินใจแล้วว่าอยากจบความสัมพันธ์นี้ไม่อยากไปต่อเพราะมันมีความเปลี่ยนแปลงนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะตัดสินใจแล้วว่าคนที่ทำอะไรลับหลังเราไม่ควรจะยื้อไว้ในความสัมพันธ์นี้นะคะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ตัวเขากับตัวคุณไพ่พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะเพราะอันนี้เป็นการดูแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งถ้าอยากได้ความแม่นยำให้ดูดวงแบบส่วนตัวกับหมอแจนแบบพูดคุยเท่านั้นนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูต่อว่านะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นนะ ไพ่สามเหรียญ Queen of Cup นะ ทั้งคุณและเขายังมีอารมณ์เซนซิทีฟในความรักความสัมพันธ์นะคะอันนี้คือมันเหมือนว่าวันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ก็นะต้องใช้อดทนในความรักความสัมพันธ์อย่างมาก Wheel of Fortune Strength นะคะแล้วก็ Judgment นะ การได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างการประกาศข่าวนะคะถ้าเกิดว่ามันมีความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออะไรก็แล้วแต่ความลับครั้งนี้ถูกเปิดเผยออกนะคะการได้รับรู้ข่าวอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ สถานการณ์ที่มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างมีการตัดสินใจ จบสิ้นมีการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าถามว่าสถานการณ์ที่ ยังมีการนั่งรอคอยกันไหมในเดือนเมษายนเนี่ยก็คือเหมือนว่า มีใครบางคนเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพรหมลิขิตนะว่าถ้าเรากับเขารักกันนะหรือนะคะก็อดีตชาติถ้าเราเคยเป็นคู่กันเราก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้นะคะ หรือเราจะได้รับรู้ข่าวสารจาก ใครบางคนนะคะใครบางคนอาจจะนะติดต่อสื่อสารมาก็ได้นะคะ แต่ในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์บางคนก็เป็นการแอบคุยกับใครลับหลังด้วยนะมันจะมีสถานการณ์แบบนี้ ความสัมพันธ์ของถ้าคิดว่าความสัมพันธ์ใครจะเข้ามาในชีวิตคุณแต่ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้ลงแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะคือแบบว่าถ้าเขาเข้ามา ถ้าคนนี้ที่ยังไม่ได้เคยคุยกันเลยนะไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่ความรักครั้งเก่าคนที่เข้ามานี้ก็คือแค่คุยๆนะ และก็ต้องดูดีๆด้วยว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียวนะคะ สถานการณ์อาจจะเป็นแบบนี้ได้บางคนนะคะบางกรณีคือ เรารู้สึกเหมือนถูกชะตากับใครบางคนที่เข้ามานี้ที่เป็นคนใหม่ที่เรารู้สึกดี นะแต่คุณกับเขาเนี่ยนะคะก็ยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็วในเดือนเมษายนนี้หรอกนะแต่บางคนบางกรณีที่คบกันมานานๆแล้วหรือกลับเข้ามาคุยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะ แต่บางคนที่คุยกันนานแล้วเนี่ยนะคะก็คือความสัมพันธ์มันก็รู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยจะดีบางคนก็ตัดสินใจจบความสัมพันธ์ก็มีด้วยนะ แล้วก็อยากจะเปิดโอกาสให้คนใหม่ที่เข้ามาก็ได้นะคะ บางคนที่รอคนรักเก่าหรืออะไรเนี่ยถ้าเกิดคนรักเก่าไม่ได้ติดต่อมาเราก็ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเราจะเยียวยาใจตัวเองแล้วก็จะเริ่มเปิดใจให้ตัวเองนั่นเองเนาะนะคะแล้วก็รอคอยพรหมลิขิตที่จะเข้ามาหาเราประมาณนี้นะ โอเคนะคะผู้ที่เลือก The World นะถ้าเกิดอยากเช็คพลังงานหรือจะดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็ อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนแล้วขอคนที่พร้อมโอนนะคะถึงแอดไลน์มานะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือกพลังงานกองที่3นะคะ The Hierophant นะคะ The Hierophant นะคะมีพลังงาน วันนี้เราจะมาในคอนเทนต์นะคะ The Hierophant กองที่3นะใครจะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะเดือนเมษายนนี้นะ เอาละค่ะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมา Queen of Swords นะ7ถ้วย3ถ้วย9ดาบ King of Cup ความรักครั้งนี้นะคะอาจจะรู้จัก ในอดีตที่ผ่านมาเนาะคุณอยากได้ความจริงจังใช่ปะคุณอยากได้ความจริงใจใครบางคนอาจจะเป็นตัวเลือก ภาพความรักที่เราคิดเราหวังเราฝันไว้อาจจะอยู่แค่มันจะเป็นจริงไหมกับเรากำลังคิดนะบางครั้งมันก็เป็นความสุขบางครั้งมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องการคิดไว้1 2 3 4 5บางครั้งเราก็วิตกกังวลนอนไม่หลับตื่นขึ้นมาก็เครียดคิดวิตกกังวลถึงผู้ชายคนนี้ถึงผู้หญิงคนนี้ว่า เอ๊ะเขาจริงจังกับเราไหมหรือเราเป็นตัวเลือกอยู่หรือความรักครั้งนี้เอ๊ะมันเป็นอย่างไรนะมีความวิตกกังวลมีความเครียดนะคะในความสัมพันธ์ครั้งนี้ในอดีตที่ผ่านมานะ ตอนนี้คุณเป็นอย่างไรอะตัวตนคุณเลย ตอนนี้คุณกำลังนะ Queen of Wands สี่เหรียญ เก้าไม้เท้านะ Ace of Pentacles Four of Wands ตอนนี้คุณโฟกัสนะคะเรื่องงานเรื่องความสำเร็จแล้วก็ อยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งอยากจะได้เงินก้อนใหญ่บางคนก็อยากจะซื้อบ้านบางคนก็อยากจะมีครอบครัวตอนนี้พลังงานความรักของคุณเหมือนรอคอยเขาคนนั้นติดต่อกลับมาเหมือนรอแฟนเก่ายังกอดเก็บความรู้สึกของใครไว้ถ้าเกิดว่ามีกำแพงให้ความรู้สึก ทำงานไปด้วยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกเหมือนจะประหยัดเงินนะ ประหยัดเงินเนาะอยากได้เงินก้อนอยากซื้อบ้านอยากมั่นคงในอนาคต ใครเข้ามาก็คุณก็แค่คุยหรือไม่งั้นก็ไม่คุยกับใครเลยไม่เปิดใจยังมีกำแพงเก็บความรู้สึกเก่าๆไว้ ถ้าไม่ใช่คนนี้ฉันก็ไม่เอาผมก็ไม่เอา นะคุณรู้สึกประมาณนี้นะ เอาล่ะความรู้สึกของเขาคนนั้นเป็นอย่างไรเขาเป็นแบบไหนตอนนี้สามดาบนะเขาอาจจะเศร้าเสียใจทั้งคำพูดและการกระทำนะจากใครบางคนก็ได้นะคะหรืออาจจะเคยเป็นคุณก็ได้ไหม The World นะมีพลังงานของชาวต่างชาติ โซนเอเชียนะโซนเอเชียนะ เขาคนนี้นะก็อาจจะโฟกัสเรื่องงานมีความผิดหวังเรื่องเศร้าเสียใจรักสามเศร้าเราสองสามคนเขาต้องการเริ่มความรักใหม่เขาบอกว่าตอนนี้เขาทำงานมั่นคงและเขาอยากมีความรักที่ไปถึงรอของวันที่แต่งงานนะ บางคนนะคะความรู้สึกของคุณตัวคุณเองกับเขาไพ่อาจสลับกันได้นะคะตัวคุณโฟกัสเรื่องงานตัวเขาก็โฟกัสเรื่องงานโฟกัสความสำเร็จอยากเริ่มต้นนะคะตัวคุณถ้าถามว่าณตอนนี้ใครจะเข้ามาหรือใครจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งถ้าคนไหนที่ เป็นคนใหม่ที่เข้ามานะ หมอหมายถึงว่าคนใหม่สิ่งๆเลยนะที่จะเข้ามาหาคุณจากวันนี้ที่อ่านไพ่ไปแล้วก็ไปถึงเดือนเมษายนนะคะ คุณกำลังมีกำแพงคุณกำลังเจ็บปวดกับความรู้สึกเก่าให้คุณเปิดใจถ้าเขาคนนั้นขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ คุณดูด้วยว่าเขาเข้ามาแบบว่าจริงจังไหมเปย์คุณไหมถ้าเขามาเปย์เขามา offer คุณเริ่มเปิดใจนะคะในอดีตที่ผ่านมาเราเครียดวิตกกังวลอาจจะเจอสถานการณ์ความรักสามเศร้าก็ได้ มีพลังงานของสำรับนี้คือ คนทั้งคู่ที่กำลังจะเจอกันเนี่ยอาจจะมีความเจ็บปวดในอดีตก็ได้หรือเขากับคุณเคยเจอกันแล้วแล้วก็เขา ผิดหวังเรื่องความรักอาจจะเพิ่งโสดมาอาจจะ จบสิ้นกับใครบางคนมาแล้วก็มาติดต่อมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะอาจจะมีการเริ่มต้นบางคนอาจจะเคยรู้สึกดีต่อกันแล้วในกรณีที่เป็นคนเก่านะแต่คนนี้คือเขาต้องเข้ามาแบบว่าเขาเลิกกับแฟนเขาแล้วนะแล้วตัวคุณก็ยังโสดอยู่อะไรแบบนี้นะคะก็เปิดใจ ในกรณีที่เป็นคนใหม่ก็ได้เนาะที่จะเข้ามาเนี่ยนะคะก็คุณก็ลองเปิดใจดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะไม่ต้องรีบนะคะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราศีอะไรธาตุอะไรบ้างนะ มีพลังงานธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำมีพลังงานราศีกรกฎนะ ใครบางคนในที่นี้นะคะที่จะเข้ามาใหม่นะหรือคนที่เราเคยรู้จักเก่าก็ได้มีพลังงานของตำรวจทหารคนโซนเอเชียนะถ้าต่างชาติอะนะแล้วก็คนที่เป็นม่ายได้ นะคะแล้วก็คนที่เคย คนที่เคยเงียบหายไปก็ติดต่อได้นะก็เข้ามาได้นะคนที่เคยเงียบหายคนที่หยุดนิ่งความสัมพันธ์ไว้หรือคนที่เรากำลังรอคอยก็ได้อาจจะติดต่อกลับมานะคะมีพลังงานว่าเคยหายไปอาจจะเป็นต่างชาติเป็นตำรวจเป็นทหาร มีพลังงานเหมือนทหารที่เป็นทหารเรืออะไรประมาณนี้ นะอยู่ต่างชาติทหารนะคะ นะคะบางคนก็อาจจะเป็นผู้ชายที่ทำงานเก่งมีพลังงานชาวธาตุไฟกับชาวธาตุน้ำไฟก็เมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็ชาว กรกฎ นะคะจะเป็นประมาณนี้นะ ในลักษณะที่ถ้าเกิดเขาเข้ามาติดต่ออาจจะมาติดต่อทางออนไลน์ได้บางคนมาผ่านงานนะคะผ่านงานก็ได้นะคะหรือเขาเข้ามาอาจจะเข้าบางคนจะโชคดีหน่อยตรงที่ว่าเขาคนนั้นเข้ามาปุ๊บก็มาช่วยเหลือเรานะมาช่วยเหลือเราทางการเงินหรือการงานเลยนะคือมา support นะมาให้เราดีขึ้นมา support เรานะ เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเป็นความหวังดีหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็คือ อย่ามีกำแพงอย่ามีกำแพงเยอะเกินไปนะ ถ้าเป็นคนใหม่ๆเลยเนี่ยเปิดโอกาสให้ตนเองด้วยนะคะในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะ ไม่สนใจความรักและฉันทำงานหาเงินเก็บเงินอะไรเองแล้วก็ความรักที่ผ่านมาไม่ดี บางคนก็อาจจะแบบว่า เดินสายสู่แบบว่าทางธรรมและทำงานกับบ้านทำงานกับบ้านทำงานหาเงินสร้างความมั่นคงให้ตนเองความรักที่ฉันเจอผ่านมามันทำให้ฉันรู้สึกยังทุกข์อยู่ยังเจ็บปวดอยู่ภาพความฝันในอดีตเนี่ยมันหลอกหลอนฉันทุกคืนเลยบางทีก็กำลังเศร้าเสียใจอยู่นะตอนนี้ด้วย นะ บางคนชอบมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่พบเจอความรักที่ดีเลยอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ นะคะโอเคก็จะเป็นประมาณพลังงานคร่าวๆนะคะเนาะท่านใดที่ อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะพูดคุยกับหมอแจน599 บาทนะคะ30 นาทีนะเราจะดูดวงแบบภาพรวมให้คุณด้วยนะคะแล้วก็เป็นแบบคำถามคุยกันภายใน30 นาทีนะคะ ท่านใดที่รู้สึกเหมือนว่าดวงไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องความรักอยากจะปรับพื้นฐานดวงก็เอาข้อ1นะการงานการเงินโชคลาภนะคะ เสริมเสน่ห์ไปเนาะแล้วก็การเงินก็จะดีขึ้นด้วย ส่วนท่านใดที่โฟกัสความรักหาคนต่างชาติเน้นๆเลยก็จัดความรักแบบคนต่างชาตินะคะที่รักนะ เสริมดวงแบบว่าเราจะได้เจอคนต่างชาติที่ดีๆมาเปย์ให้เราแบบนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากจะให้คนรักแบบ ทักมาติดต่อมา ในกรณีนี้นะคะหมอจะไม่ทำให้สำหรับคนที่รอคอยผู้ชายของคนอื่นนะหมอไม่ทำนะหมอบอกแล้วนะ คือคนนี้ต้องเป็นสามีเราต้องเป็นแฟนเราจริงๆต้องเป็นคนที่เราเคยคุยนะคะที่เป็นแบบไม่ใช่คนของคนอื่นนะ อันนี้คือเขาทักมาหรือเขาติดต่อกลับนะคะราคามีบอกไว้ชัดเจนนะ ขอบคุณสำหรับการกด Subscribe ขอบคุณสำหรับการนะคะเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพขอบคุณสำหรับคนที่ไม่กด ข้ามโฆษณาเนาะต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามาชมคลิปนะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆนะคะเวลาที่คลิปแจ้งเตือนปุ๊บคุณจะได้ชมก่อนใครเพราะว่าหมอจะให้ YouTube ขึ้นเขาก็จะขึ้นโฆษณาเองอัตโนมัติเหมือนว่าเราใช้พื้นที่เขานะคะในการแบบว่า พยากรณ์หรือดูดวงอันนี้คุณได้ดูชมฟรีอย่างเงี้ยอันนี้คือเหมือนว่าพื้นที่ของ YouTube เขาก็ต้องมีรายได้ทางโฆษณาของเขาใช่ไหมคะ นะคะนึกออกนะ แบบว่าบางทีมันไม่รู้หรอกว่ามันจะขึ้นโฆษณากี่อันนะบางคนก็บอกว่ามันมีโฆษณาเยอะคือเหมาะแบบ YouTube เขาจะใส่ให้เราเองอัตโนมัติอะค่ะเพื่อนๆขอให้เข้าใจนะตามนี้นะแล้วก็ขอให้ชมคลิปแบบมีความสุขนะคะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ